ในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เป็นกรณีพิเศษค่ะเพื่อแผ่ส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชน จังหวัดยะลาโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลาร่วมกับวัดนิโรธสังฆารามอำเภอเมืองจังหวัดยะลาจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เป็นกรณีพิเศษเพื่อแผ่ส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนพร้อมกับอำนวยสวัสดิมงคลสำหรับบ้านเมืองและเสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนในเหตุคนร้ายประทุษร้ายประชาชนณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมาตามพระบัญชาของสมเด็จพระอริยวงศาคตายานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกโดยมีนายธีรุตสุภาวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พระโสพลธรรมมุนีรองเจ้าคณะละขออภัยค่ะรองเจ้าคณะจังหวัดยะลาด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดนิโรธสังฆารามประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าอาวาสวัดในพื้นที่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง